สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ก็รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกให้กับตัวคุณก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีสิ่งดีๆเรื่องอะไรนะที่จะเข้ามาหาคุณ แบบไม่คาดฝันนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แปดเหรียญนะคะ นะเรื่องเงินนี่มาก่อนเลยนะคะ Ace of Cups อาจจะข่าวดีเรื่องเงินหรือเปล่าเอ่ย Queen of Wands หกถ้วยนะคะ ห้า ห้า ห้าไม้เท้านะคะ Temperance Lover Justice เก้าดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Wheel of Fortune เป็นช่วงขาขึ้นนะ การเงินขาขึ้นเลยนะคะเนี่ย ช่วงทำเงินของคุณนะ หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะนะ การเงินถือว่าสะพัดดีมากๆ หวังเงินได้เงินนะ หวังทองได้ทองแต่เงินทองมากมายนะที่มากองอยู่ตรงหน้าคุณนี้ มันเกิดจากความสามารถและความเพียรพยายามของคุณนั่นเองนะคะนะอยู่ๆเงินทองมันคงไม่ไม่เข้ามาหาเราอย่างง่ายดายก็ต้องลงมือทำนะต้องทำงานนะคะ ถึงจะทำให้มีเงินทองเพิ่มมากขึ้น ก็จะ มาจากความสามารถนะคะจากฝีมือนะคะ ใครที่มีความสามารถพิเศษอาจจะเป็นช่างต่างๆนะคะนะช่างแกะสลักช่างทำผมนะช่างอุตสาหกรรมที่มีความรู้ด้านวิชาชีพต่างๆนะใครเรียนด้านวิชาชีพเนี่ยเป็นช่วงทำเงินของคุณเลยนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะหรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ทำหน้าที่ที่มันมีความท้าทายมากขึ้นนะหรือได้ รับโอกาสในการทำเงินนะในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะคะนะหรือถ้าทำงานแบบอิสระนะคะก็จะมีงานเข้ามาให้คุณทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะช่วงนี้หาเงินเป็นระวิงเลยนะคะคุณอาจจะมีเป้าหมายนะในการที่จะนำเงินไป ไปซื้ออะไรบางอย่างก็ได้นะคะบางคนอาจจะกำลังเร่งทำงานเก็บเงินซื้อบ้านนะคะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณนะคะนะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆที่มันมาจากความขยันของคุณเองนะความขยันที่มันจะสามารถทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะนะเพราะว่าต้องทำงานเยอะขึ้นคิดเยอะขึ้นนะเครียดด้วยทั้งปัญหาต่างๆนะคะปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องที่ทำงานต่างๆมันก็ปนเปกันไปนะแต่เชื่อเลยว่าความสำเร็จที่คุณได้รับนั่นแหละมันจะทำให้ความเหนื่อยที่มันที่คุณเจอมาตลอดทางเนี้ยมันจะหายโดยปิดพิ้งกันเลยนะคะนะดังนั้นขอให้มุ่งมั่นนะตั้งใจทำสิ่งที่ดีต่อไปเคยขยันยังไงก็ขอให้ขยันอย่างนั้นนะถ้ามีเป้าหมายในเรื่องอะไรก็ตามก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าละเป้าหมายอย่าละทิ้งความพยายามแม้ความพยายามมันอาจจะไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จในทุกเรื่องแต่ทุกๆความสำเร็จอะมันก็มาจากความพยายามของตัวคุณเองนะคะนะมีไพ่ Ace of Cups ความสุขมากมายมันกำลังจะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกรกฎเรื่องที่มันไม่ดีนะคะสิ่งเลวร้ายต่างๆมันกำลังหลุดพ้นไปแล้วนะคะเราก็จะมีความสุขนะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นก็ได้เหมือนคุณได้สลัดนะคะความรู้สึกที่มันไม่ดีต่างๆความทุกข์ใจเรื่องหนักใจต่างๆนะคะมันเหมือนจะทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นหรือคุณอาจจะปล่อยวางนะกับบางเรื่องราวก็ได้นะคะนะบางทีบางเรื่องมันก็ไม่สามารถจัดการแก้ไขได้การจัดการแก้ไขมันก็อาจจะเกิดจากการที่คุณปล่อยวางนั่นเองนะบางทีถือไว้มันก็มันหนักนะปล่อยมันวางไว้บ้างมันก็จะทำให้เรารู้สึกเบาลงนะพอใจเบาลงมันก็มีความสบายอกสบายใจความสุขมันก็เกิดขึ้นนะคะมันเป็นความสุขที่มันมันอาจจะไม่ได้มาจากการที่เรามีทรัพย์สินมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นแต่มันมีความสุขจากการที่คุณ ได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณหวังไว้ก็ได้นะคะหรือจะได้รับความรู้สึกดีๆจากคนอื่นนะมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้ก็เป็นข่าวดีของคนโสดนะคะใครที่คาดหวังเรื่องของการได้เจอคนดีๆได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีนะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังแต้มบุญนะเริ่มที่จะทำงานแล้วนะคะ บุพเพสันนิวาสนะกำลังนำพาคนที่เหมาะสมนะให้ได้มาเจอกับคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันนะคะนะคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณอาจจะเคยมองข้ามก็ได้นะคะนะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณไม่คาดถึงก็ได้อาจจะมีคนแอบชอบเราอยู่แอบปลื้มเราอยู่ก็ได้ก็มีโอกาสที่จะมี มีคนนะคะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้ สำหรับคนมีคู่ความสุขก็ค่อนข้าง เบ่งบานดีมากๆเลยทีเดียวนะคะความรักช่วงนี้นะก็รักกันดีเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะอาจจะมีปัญหานะเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างมันก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คนมีคู่ก็มักจะมีอยู่เรื่อยๆนะคะก็พยายามอย่าไปใส่ใจนะคะนะพยายามละทิ้งในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องไปบ้างแล้วก็มาใส่ใจในเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆจะดีกว่านะคะคนรักกันก็ต้องดูแลใส่ใจกันนะเพื่อเป็นการกระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของการทำงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะมองหาเรื่องของอาจจะเป็นงานพิเศษหรืออาจจะกำลังมองหาธุรกิจทำส่วนตัวก็ได้นะก็มีโอกาสที่จะได้เจองานที่ใช่นะคะเจอธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะนะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องของการทำธุรกิจก็ไปสามารถไปปรึกษาผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีประสบการณ์หรืออาจจะมีคนที่เรานับถือผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณก็ได้นะคะใครให้คำแนะนำอะไรติชมเรายังไงนะคะก็ขอให้รับฟังบ้างนะการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมันก็จะทำให้การทำงานร่วมกันการอยู่ในสังคมเดียวกันมันจะมีความสุขมีความสามัคคีมากขึ้นนะคะนะเหมือนไพ่ห้าไม้เท้าระมัดระวังเรื่องของความคิดเห็นต่างนะโดยเฉพาะในสังคมการทำงานนะคะนะฉันไม่ชอบเธอเธอไม่ชอบฉันแต่คนมันก็ต้องทำงานด้วยกันมันหนีด้วยกันอ่ามันหนีหายนะไปไหนไม่ได้นะเราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพเรื่องงานก็คือเรื่องงานนะแล้วก็ทำเต็มที่พยายามอย่าไปเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะคะนะมันก็ต้องมีบ้างแหละที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันร้อยพ่อพันแม่แต่ก็ต้องพยายาม ยอมรับความเห็นนะซึ่งกันและกันก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะบางทีเราก็ต้องลดอีโก้นะความเป็นตัวเองลงบ้างแม้คุณจะเป็นหัวหน้าคนนะคะเป็นผู้จัดการมีอำนาจในการตัดสินใจแต่การที่เรารับฟังลูกน้องนะรับฟังคนรอบข้างมันก็จะทำให้บรรยากาศนะคะการทำงานดีขึ้นก็ได้ด้วยนะคะนะก็ระมัดระวังเรื่องของอาการทะเลาะเบาะแว้งนะคะความขัดแย้งนะมันโอเคแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าอย่าให้มันรุนแรงจนอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะชีวิตของคุณกำลัง เปลี่ยนแปลงนะในทางที่ดีขึ้นนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนะที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เราก็ต้องพยายามปรับตัวให้ได้นะบางทีองค์กรหรือบริษัทที่คุณทำงานอยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการบริหารเปลี่ยนแปลงองค์กรนะคะนะเปลี่ยนแปลง หลายอย่างเลยนะเราก็ต้องพยายามปรับตัวถ้าเราสามารถปรับตัวได้นะมันก็จะมีโอกาสดีๆรวมถึงสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะใครที่ทำธุรกิจนะก็มีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนที่ดีหุ้นส่วนที่จะมา support ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะหรือหรือหากเราอยากได้เงินลงทุนนะจากที่ใดที่หนึ่งนะคะก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินของเราให้มีสภาพคล่องเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยแต่การจะเป็นหุ้นส่วนกับใครนะคะนะหรือการจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครเนี่ย ก็พยายามดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีนะก่อนที่จะทำสัญญากันก็ควรจะอ่านข้อตกลงเพราะว่าเมื่อผ่าน ทำงานร่วมกันแล้วพอเวลาผ่านไปผลประโยชน์มันก็มันไม่เข้าใครออกใครนะคะเราป้องกันตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าที่จะเกิดความขัดแย้งนะในอนาคตคือเราฟังดวงแล้วอย่าเครียดนะคะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะเพียงแต่ว่าเราต้องมีสตินะคะนะเราก็ต้องระมัดระวังตัวบ้างเพื่อที่เวลามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันก็จะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้นะเราต้องรู้ให้เท่าทันคนนะคะอย่าให้ใครมาหลอกเราได้เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความยุติธรรมนะหากคุณโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือมีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะถ้าเราไม่ได้เป็นคนผิดคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะความจริงบางอย่างก็จะปรากฏหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน กฎหมายนะคะอาจจะเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการนะคะนะก็จะได้รับการยอมรับนะคะนะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบจะมีสายงานนะที่อาจจะได้ดีในสายงานที่คุณทำอยู่หรือผลงานของคุณนี่แหละที่จะสร้างชื่อเสียงนะคะเป็นที่ยอมรับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอาอาจจะมีเรื่องหนักใจหรือมีเรื่องเครียดเกิดขึ้นบ้างนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่เชื่อเลยว่านะถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งพอแล้วก็ปล่อยวางนะในบางเรื่องได้มันก็จะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นะคะนะมีไพ่ Ace of Cups ด้วยนะปัญหาที่คุณเจอความทุกข์ที่คุณกำลังมีอยู่มันกำลังจะจบสิ้นไปบางทีศัตรูตัวร้ายที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็คือความคิดในด้านลบของคุณนั่นเองนะคะถ้าเราคิดลบกับตัวเองคิดลบกับคนอื่นมันก็เกิดความทุกข์นะบางทีอย่าเอาตัวเองไปไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะอย่าคิดถึงอดีตที่มันเลวร้ายอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็คือจบไปนะคะหรือคุณอาจจะกำลังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่พอเรายึดติดแล้วเรามีความทุกข์เราลองปล่อยสิ่งนั้นไปนะคะนะเมื่อสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรานะเราก็ควรจะปล่อยนะสิ่งนั้นทิ้งไป พอปลดปล่อยแล้วเชื่อเลยว่าคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นพลังงานพลังงานลบนะคะ ที่มันเป็น toxic รวมถึงคนไม่ดีด้วย เราควรจะถอยห่างนะคะ เพื่อที่จะได้เจอสิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆ ก็จะเข้ามาแทนที่นะ เชื่อเลยว่าสิ่งใหม่ๆ ย่อมดีกว่าสิ่งเก่าเสมอนะคะ เนี่ยชะตาชีวิตของคุณมันกำลังพลิกฟื้นนะคะ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามฟื้นฟูจิตใจตัวเองนะคะ พยายาม move on กับสิ่งเลวร้ายต่างๆให้ได้นะ เป็นคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เมื่อเราสามารถปล่อยวาง สามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้นะ กงล้อแห่งโชคชะตาความโชคดี สิ่งดีๆก็จะเข้าข้างคุณนะ สิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณเยอะเลยนะคะ ดังนั้นนะก็พยายามเข้มแข็งเข้าไว้ มีความฝันนะ มีเป้าหมายอะไรก็ขอให้ทำให้สำเร็จตอนนี้โชคชะตาความโชคดีกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะ อยากทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำนะ เชื่อเลยว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จสามารถทำเป้าหมายนะคะนะ สามารถทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้นะ ด้วยตัวของคุณเองก็จะได้ดิบได้ดีจากการลงมือทำนั่นแหละนะคะ ความขยัน ความเพียรพยายามนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่จะนำพาสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิต แล้วก็จะทำให้คุณได้พบเจอความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคำทำนายของชาวราศีกรกฎนะคะะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุน ช่อง Kanda Payakorn นะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรนะให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป และขอให้สิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมาบังเกิดขึ้นนะกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ